ยาขับ พวกสตีเบโลอะไรแบบนั้น
แหละ
ไม่มีแฟนค่ะไม่เคยมี
หรือได้รับความเสียหายจากการคลอดลูกหลายครั้งจนทำให้มดลูกยื่นลงไปในทางช่องคลอด
รายการนี้เป็นรายการที่รวบรวมคำถามที่น่าสนใจ เรื่องที่หลายคนไม่กล้าถามคนใกล้ตัว หรือไปแอบถามในกระทู้ในเพจแบบไม่เปิดเผยตัวตน มาให้คุณหมอและแขกรับเชิญตอบคำถามให้ทุกคนได้ฟังมุมมองจากหลายๆคน พร้อมทั้งได้มุมมองและคำแนะนำจากแพทย์แผนจีนมากประสบการณ์ของ QING LONG คลินิก
สวยอยู่แล้วค่ะ
ที่อ้างอิง
มดลูกหย่อนคืออะไรครับ
เคย
คิดว่ามันเป็นไง
มกลูกมด <laughs> มดลูกหย่อนเคยได้ยิน คิดว่าถ้ามดลูกหย่อนก็อาจจะเกิด
จะบ้าหรือไง
ไม่เคยเจอแต่ว่าคิดว่าอาจจะเกิดจากแบบ คนที่มีอายุมากๆอ่ะอาจจะเป็นมดลูกหย่อน หย่อนมากก็ยัดเข้าไปสิครับ
อันนี้ไม่รู้อ๋อ มดลูกหย่อนอาจจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนแบบเวลาท้องแล้วลูกจะแท้งง่ายไหมเออกูไม่รู้ <laughs> กูมัว
มดลูกหย่อนคือภาวะที่พบได้บ่อยในผู้หญิงที่มีอายุมากขึ้น เกิดจากกล้ามเนื้อและเนื้อเยื่ออุ้งเชิงกรานที่ทำหน้าที่ยึดมดลูกอ่อนแอลงหลังจากวัยหมดระดู หรือได้รับความเสียหายจากการคลอดลูกหลายครั้งจนทำให้มดลูกยื่นลงไปในทางช่องคลอด ความรุนแรงของอาการเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและเอ็นรอบมดลูกค่ะ
ครับผมเคยได้ยินครับมดลูกหย่อนเนี่ยก็คือภาวะที่มดลูกของเรานะครับหย่อนโผล่ออกมาถึงปากช่องคลอดนั่นเองครับ
แล้วถ้ามันเกิดขึ้นจะทำยังไงครับ
ไปหาหมอ แต่คงไม่รู้ได้ว่าจะหย่อนหรือไม่หย่อน ก็ต้องให้หมอตรวจอย่างเดียวเลย
ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอาจจะต้องปรึกษาแพทย์ไงอาจจะต้องปรึกษาแพทย์แต่ว่าถ้าถามในตอนเนี้ยเราก็ไม่มีความรู้เรื่องมดลูกหย่อนขนาดนั้นมันคงไม่มีวิธีแก้แล้วมั้งพี่ว่าไม่มีวิธีแก้
ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็แนะนำให้คนไข้เนี่ยไปพบแพทย์ปัจจุบันก่อนอันดับแรก หรือว่าพบสูตินารีแพทย์นั่นเอง เพื่อตรวจการรักษาว่าเราเป็นมดลูกหย่อนจริง ๆ หรือเปล่าในการรักษาทางแพทย์ปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะมีการฝึกบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้อง หรือใช้เครื่องมือช่วยพยุงอวัยวะภายในอุ้งเชิงกรานและการผ่าตัดนั่นเอง หรือว่าคนไข้อยากให้รักษาแล้วเสริมประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น ก็คืออาจจะรักษาโดยแพทย์แผนจีนร่วมด้วยนะคะ โดยการฝังเข็มและจ่ายยาตามอาการของคนไข้นั่นเองค่ะ
ครับผมวิธีการรักษาแบบแพทย์แผนจีนนะครับเราจะเน้นไปที่บำรุงอวัยวะ2อวัยวะได้แก่ม้ามและไตนะครับโดยเราจะเน้นไปที่ฝังเข็มตามแนวเส้นลมปราณแล้วก็การจ่ายยาจีนตามกลุ่มอาการนะครับ
คิดยังไงกับเรื่องเซ็กส์ครับ
เรื่องเซ็กเป็นเรื่องธรรมชาติ ที่ทุกคนต้องมี
เป็นเรื่องที่ดีนะ
โอเค
หมอก็ว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่ามันก็เป็นสัญชาติมนุษย์นั่นเอง ซึ่งทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนี่ยก็ล้วนมีความต้องการทั้งนั้น แล้วก็ถือเป็นการที่แบบว่าสืบทอดบรรพบุรุษของเราต่อไปด้วยค่ะ
การมีเพศสัมพันธ์นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เรานะครับการที่เรามีความกำหนัดหรือมีความต้องการทางเพศเนี่ยเป็นตัวชี้วัดนะครับว่าร่างกายของเราเนี่ยมีความแข็งแรงอยู่
แล้วในหนึ่งสัปดาห์ควรมีเซ็กส์กี่ครั้งครับ
แล้วแต่คู่นะ
อ่า
อาจจะครั้งสองครั้ง
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยมี ไม่มีแฟนค่ะไม่เคยมี
หน่วยคิดว่ามีทุกวันก็ไม่ได้ดีมากเพราะว่ามันจะดูมันจะเบื่อกัน มันอาจจะกลายเป็นเซ็กมันเป็นเรื่องที่มันน่าเบื่อแบบไม่เซอร์ไพรส์ไม่หวือหวาแต่ถ้านานทีมันก็จะแบบฟิวสุดจังเลย
หมอว่าถ้าจะ safe safe นะคะอาทิตย์หนึ่งก็ไม่ควรเกิน2ครั้งนะคะไม่งั้นมันจะมากเกิน
อันนี้ถ้าตอบตามทั่วไปเนาะหมอก็มองว่าขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเนี่ยร่างกายของเรามีความ แข็งแรงขนาดไหนเนาะหรือว่าทำงานหนักขนาดไหน ถ้า เราแข็งแรงมากเนาะอาจจะมันก็ไม่ได้มีการชี้วัดว่าหนึ่ง ในหนึ่งวันควรจะต้องมีกี่ครั้ง แต่ถ้าเราอิงตามทฤษฎีแพทย์แผนจีนจ๋าๆเลยเนี่ยของเขาเรียกว่าซุนซือเหมี่ยวซุนซือเหมี่ยวก็คือแพทย์จีนมีชื่อเสียงมากในประวัติศาสตร์นะครับเขาก็จะมองว่าการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยจะแบ่งออกตามช่วงอายุทุกๆ10ปีเนาะผมแล้วถ้าเราอิงในเรื่องของตำราแพทย์จีนนะครับช่วงอายุนะครับได้แก่ช่วงอายุ20ถึง29นะครับควรจะมีเพศสัมพันธ์4วันต่อ1ครั้งลำดับต่อมาเนาะก็คือ30ถึง39นะครับก็ควรจะมีเพศสัมพันธ์8วันต่อ1ครั้งอัพขึ้นมาอีกก็จะเป็น40ถึง49นะครับก็จะเป็น16วันต่อครั้งอัพมาอีก50ถึง59นะครับก็จะเป็น21วันต่อครั้งและอัพสุดยอดขึ้นมาอันนี้คือเป็นผู้เฒ่าแล้วเนาะ10ถึง69นะครับควรจะมีเพศสัมพันธ์1เดือนต่อ1ครั้งนั่นเองนะครับ